มีมนุษย์ผู้หนึ่งนามว่า หนุ่มนาวี เขาเป็นชาวประมงผู้กล้าหาญและชำนาญในการเดินเรือ วันหนึ่ง ขณะที่เขาออกไปหาปลาในท้องทะเลที่ห่างไกล และลึกลับเขาได้ยินเสียงเพลงหวานหวานลอยมาตามสายลมเสียงนั้น ดึงดูดเขาอย่างประหลาด จนเขาตัดสินใจเดินเรือเข้าไปใกล้เกาะเล็กๆกลางทะเล เมื่อเข้าใกล้มากขึ้นหนุ่มนาวี พบว่าสิ่งที่ร้องเพลงอยู่คือ นางเงือกงาม เธอมีเกล็ดสีเงินระยิบระยับผิวของเธอขาวดุจน้ำค้าง ยามเช้าและดวงตาสีเขียวเข้มดุจอมรกต นางเงือกยิ้มอย่างหวาน ใส่หนุ่มนาวี และเชื้อเชิญให้เขาลงจากเรือเพื่อมาใกล้เธอหนุ่มนาวี ถึงกับตกตะลึงในความงามของเธอ และรู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกดแต่เมื่อเขาก้าวลงน้ำนางเงือกก็เผยธาตุแท้ของเธอ เธอคือปีศาจทะเลที่หลอกล่อมนุษย์ เพื่อนำพวกเขาไปยังส่วนลึกของทะเล และกลืนกินพวกเขานางเงือกหัวเราะเย้ยหยันและพุ่งเข้ามาหาเขาหนุ่มนาวีรู้ทันทีว่าเขาต้องสู้ เพื่อชีวิตของตน ด้วยความกล้าหาญเขาคว้าหอกของเขา และต่อสู้กับนางเงือก พวกเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือดหนุ่มนาวี แม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ไม่ละทิ้งความพยายามเขาใช้กลยุทธ์และความรวดเร็วเพื่อต่อกร กับนางเงือกจนในที่สุด เขาก็สามารถปักหอกของเขาเข้าไปที่กลางอกของนางเงือกนางเงือกร้องเสียงดัง และทรุดลงทะเลรอบตัวหนุ่มนาวี กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง และน้ำทะเลที่เคยมืดหม่นก็กลับมาใสสะอาด หนุ่มนาวีสามารถรอดชีวิต และกลับไปยังหมู่บ้านของเขา พร้อมเล่าเรื่องราวการต่อสู้กับนางเงือกให้ผู้คนในหมู่บ้านได้ฟังนับแต่นั้นมา เรื่องราวของเขาก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานเรื่อยมา